ปลาซิวออกได้ฮัด
โอ้
ลุงตุ้งมาหัด
มาแล้วบ่ลูก
ตรงนี้ผม
ว่าแล้ว
ปลาโตะ เมื่อวานนี้บ่ได้เมื่อวานนี้เขามาลักยาม
เออปีได้เนาะ แม่ลูกเราว่าอยากกินปลาซิว
ว่าน เมื่อวานนี้เขามายามกับอีร้อยหนักมันง
บ่ได้ มา
งับเอางับ บุ้งมึงเนี่ยผมกลัวไปสอง สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับสองแพรว่า Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้แพรสิพาทุกคนไปยามตอดมื้อนี้ฝนตกแห้งไปยามตอดปลาลงพอไปยามก่อนนะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิได้บ่ แล้วฮัดเอ้ย กดเติมฮัด อีแม่อีแม่พี่ปีมาแต่ไส ได้บ่ เดี๋ยวทุกคนไปเบิ่งเขายามเดี๋ยวเราไปเบิ่งเขาไปทางไหนบ่ ถ่ายคลิปเอาออกนี่ โอ
ได้ขี้เหงื่อ
้
มามามันตายบ่ได้นี่
เร็วลายนะ อย่าฟ้าอย่าฟ้าก็ลงไปน้ำ
อ้ามันจะเศร้านะ
แหน่อาว่าเจ้ายามแต่เสาผู้ใดบักลาย
ยามแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ไปเฮ็ดหันกูตายลูกกู
ลงนะฮะ
เอากูมา ตายบ่ได้นี่
ในบ้านก็ไปอยู่เนาะป้าบักลายหนึ่ง
ขี้เหงื่อก็ได้
นี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ลอยออกมาสิก่อนฮัด
ขี้เหงื่อวงนี่ลูก
ยืนก่อนฮัดเออแกะแกะ
แกะบ่นี่ เออแกะหันแล้ว
มาพี่ก่อนยังวะ นั่นเขาเบิ่งอ่ะ
ก่อนก่อน
ในบ้านก็ไปอยู่ก็เสาเนาะ
โอ้ยไปเฮ็ดดวงเต็ม เอาขี้เหงื่อออกก่อน
บริยามแล้วเสาคุณบอก
ยายาย เอาขี้เหงื่อเศร้านี่
ปิ่งเนอะอีเมเจอปิ่งเมื่อเช้า
หัว ปิ้งใส่ ได้บ่
อีพอยามไปแล้ว
กูขยันปิ้ง
ปิ่งจับซองนี่
เอาเสิร์ฟในลูกขี้เหงื่อ
เออ
เตะออกฮัด มันป้าอาป้ามันลงแน่น่ะถ่วมน่ะถ่วมเลือด
เอาเอาขึ้นขึ้น
ยังคือป้าจะผู้ชาย มันขึ้นขึ้นดอกน่ะมันแห้ง
ฮัดออกก่อนนะฮัดเอ้ย
จ้าไม่หัด โอ้ยปูกับปู
เอาใส่เลยบ่ได้วะ
ได้ได้ว่าสะดอยยามเลย
ได้ตามกัน
เอาออกน้ำนี่สิอยู่
อีเมลปิ้งทั้งท้องนี่อยู่ในห้องใต้ไปเมื่อเช้านี้
ไม่ยังอ่ะ
บอกในตีบอกข้าในตีป่าได้นี่ฮัด ใช่อันนี้แย่วงนี้
ถือว่าไทยคน มาแล้วบ่รู้สึก
เบิ่งเนี่ยผู้
ว่าแล้ว
ปลาโตะ อืม เมื่อวานนี่บ่ได้เมื่อวานนี่เขามาลักยาม
เออดีได้ได้เนาะ แม่บุ้งเราว่าอยากกินปลาซิว
ว่าน เมื่อวานนี่เขามายามกับอีร้อยน่ะมันบ่มี
บ่มีอ่ะบ่มีมากคือปูเจ้าของแม่นี่
ของที่บ้าเว้ย
กินยังลูก
ปิ้งเลย
ลูกปลาดุกบ่มีนะ บ่มีดอก
โอ้พี่จะได้อีเมลต้องอยู่บนดาวในห้องอยู่
เอาตัวที่ตากระลูก
ตัวนี้ตัวอยู่หันบ่ก่อนตัวนั้นบ่
ตัวที่ตากเอา
เจ็ดประจอมเนาะตักตัก ตัก
โอ้ย ยืนเจ้ากับที่จักป่าด้วย
นี่มาเบิ่งนี่ โอ้ โหลดเอาวะ
เอาเอาขู่ตีย้ำมาพี่ลูก
แต่ก็เบิ่งมันบ่ต้องไปใจหรอก
เอาจะหาจะหาจะฝาก
ฮะ
เออเอาเอา
อ๋อผู เอาเสือขืนในตาแพ้ฮะ ฮัดเอาขืนฮัดออกก่อนนะฮัด
นี่ยังไง
ฮัดออกก่อนนะ
ใส่ ใส่ไม่ใส่นี่คืออะไร
อ๋อผูใบไม้
เอาออกมาเลย
ใบไม้มาเป็นป้า
ยุคหลานเลย
เฮ้ยยัง
อย่า
เราไม่เห็นคือกันได้เว้ย
งานมีใหญ่ยัง
เป็นปลาตัวใหม่ ฮะ เอาเอาตอบอีกตอบอีก ไปนะจ๊ะ
มาเอาเงี้ยงมันมีใส่อีก
ปลาคอบ่ได้เนาะ
ถูกบ่ทอบ่ดวงเต็มเพื่อนในใจพอได้พอได้ แต่ว่าเฮ็ดดวงเต็ม
น่าอึดก็สั่งแล้ว มันโดด อ่านจับเจียวปลาจิ๋วเนี่ยก็จะเสียได้เนาะยำ ยำมันมีเด้ แต่ยำมันอืดเลย
ได้อีกวะตัวใหญ่นี่ ล่างลงไปกู
ได้วะผู้ชายผู้เด้ได้วะ
มีอย่าง
ไปปลาคอบ่
อย่าง ปีประกอบ
ใส่มาเบิ่งเนี่ย
ได้ไม่ใช่หรอ
เอายังมาเบิ่งเนี่ย
ไม่ทอนบ่ มีได้ในโถ
โอ้ย
ได้ป่ะแม่
ปลาเค็ง
เฮ็ดเฮ็ดดวงเต็มมันลูกบ้างหัน ทีนี้ให้นี่เฮ็ดดวงเต็มนะทงดอกมันบ้างหันมัน
เปิดออกไปกินได้นี่
ออกออกมากับไปแล้วเนาะ
ออกมาออกมา
เอาไปใส่คู่วะเดี๋ยวเอากระตาบ่
ให้น้องมาเดือกนี่ให้ดวงเต็ม
ไปได้นะ ปีนจับขาเด้อ มุนที่ <laughs> ปีนเขา
พี่เคยค่ะ
ปีนเขาก็สาวพอดได้เออ เมื่อเช้านี้ย่ามีใส่สามอะไรบางได้
ด้านอยู่นี่แหละ
ได้หัวหนึ่ง
จะว่าเมื่อใส่บาทเนาะ
เมื่อจะได้ปลาตอนนี่
เนี่ยพอไปเมื่อใส่บาทนั้น
หัวก็ท่านดอกกัน
บ่ทัน
ทางป้องอยู่พี่คอยอยู่นั่น
อันเมื่อแล้วก็พูดดีว่าย่างมาใส่ด้วยบ่ได้อีจัง ร้อยพันเมื่ออีบ่นี่ ไปวงน้ำซาร้อย
ดูเดียว
เกี่ยวไหนบ่ร้อย
มาใหม่
ไป
ไปอย่างนั้นนั่งนั่ง
เขาข่อยได้น้อยเดียวแล้วป่าบ่หลาย เอาตอกมาเอาปุ่นนะ เอาเอาตอกนี่ นก ตอกตอก ได้ร้อยมาเบิ่งนะป้า
มาบ้างแม่ฮะ
ไปไป ไปทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งของเฮาเนาะนี่ยามของป้า เดี๋ยวไปเบิ่งของเฮาว่าสิได้บ่เพราะว่ายามละรอบนึง ไปไป ไปได้ นี่เนาะทุกคนมาเบิ่งตัวนี้เอาเบิ่งมายามใส่ตัวนี้ ผู้ใดได้นะ
มันห่าง อือ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิออกแล้วนี่
ไปเถอะ ไปเลย ถึกถึก ถึกเลยลูก ถึกอยู่ ไปเอาเลย
ตายต่อได้เลย
ยามใต้
หน้าน้อง
เอากูก็นะ
มึง
นางใส่หมูได้
ว้าวบักร้ายหนึ่ง
นี่ของเขาหนึ่งให้ค่ะ
ปลาซิว เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ ปลาซิวออกได้ฮะ ครับ
อู้
ตัวหน่อยนึง อืม
พอเรื่องก็ต้อง
เหียนะ
หน้าน้องเท้าบัวประดับหน้าน้องเท้า หน้าส้มจี๊ดนี่ ไปอย่างไปไหน
ปลาซิวโอ้ยเขาอะไรปลาโค
หน้าน้องเท้าก็เกิด
มาเป็นแมนได้แล้วเนาะ เนี่ยคนเลย เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวไปไปยามอีกอันหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง หาแม่หาแม่ เขามาปุ่นบ่ โอ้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 น้ำขอบคุณนะจะได้มองทางฮับออกมาฮับให้เอ้ยร้อยลงให้เอ้ยให้เอ้ยร้อยลงเอาไว้นี่จ้ะไม่ยืนอยู่นี่เฮ้ยยืนอยู่เฮ้ยพี่ดะนี่ทุกคนนี่ตัวที่สองลายบนอะ
เงินไว้อัน
ตอนมาโจงเราไม่เห็นตรงเรา
อู้
ไม่ยังอันนี้
มันล้อ
โอ้ไม่เงาะไม่เงาะ
โป๊ะ เก๊ะเก๊ะเก๊ะมันกระปูนี่เต้ครับ
ลงมายังขึ้นเทิงบนน่ะ
โอ้
เอา
ยังวะบ้านนี้เขาจะได้หา
ไปไปเดี๋ยวหาเฮ้ยมันบ่ไล่เขาขึ้นมาดอก
เอาขาหนีบแบบนี้
อ่ะอ่ะพอพออะไรก็ได้โอ้มาทีนะเว้ย
กูมีแต่กินอาหารนี้
ไรเนี่ยอู้ปนกับปากนะ
งับเขามาอีกนี่อีก
โอ้ยังโอ้เหงื่อตัวนี้เหงื่อได้เว้ยวู้มึงเนี่ยหัวเป็นสองอยู่ขี้เหงื่อได้ตัวนี้ไปสิยามของเรายามท้องบอลเดี๋ยวไปเบิ่งบอลที่สามไปขึ้นอุ้ยมันกินโอ้หอยหอยปากกวางไปพยายามบอลที่สามของเราเองตัวนี้นี่ค่ะอันนี้กันนะนี่ทุกคนมาเบิ่งนี่เบิ่งไปไปไปเห็นบ่
มันเด้อ
เป็นทรายอยู่อ่ะอันนี้ปลาซิวเป็นทรายอยู่ใช่ปะเบิ่งสาวลงก่อนบ่ลงของเขาไว้โดดโอ้โอ้
ย่านได้
เออเออไปเลยมีทุกคนมาเบิ่ง โอ้โหอุ้ยค่อยๆนะคือเนี่ยนะอย่างนี้เออนั่งอย่างนี้เนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่
กันนั่นไง
อืม
โอ้ของเฮาก็ได้ได้อยู่เด้อป้าจะได้งามเนาะมาให้เพิ่นเบิ่งก่อนเฮ็ดสวยอยู่
สวยมากสวยมาก
ตามชนะตักเอาบ่ถึงแล้วชนะ
อืม
เดี๋ยวเด้อนี่นี่มาพี่เอาเอาครับกันอ่าให้เพิ่นเบิ่งก่อนงามอยู่เด้อเด้อชนะ
เลือกนี้นะอยู่ก็คือ
ปลาลายอยู่เด้อ
ใช่เฉยๆ
อ๋อเลิศแบบ
อืม
อืมเออสวยตัวนี้แม่นตอนเฮาเองเนาะก็ได้หลายเติบได้ประมาณสองถ้วยยามมื้อนึงนี่ของปลาสองบ่อน <laughs> ไปยามตัวเองปะบ่ได้จังได๋เฮามายามใหม่อู้นี่นี่โลกอีละแม่ร้อยโลกอีละอู้ลงไว้เด้อ
ฟ้าก่อน
บ่มีปลาใหญ่เนาะมีแต่ปลาซิว
บ่ทันสิสัวปลาใหญ่
แต่ปลาซิว ปลาปลาปลาคอปลาลุดบ่มีบ่ค่อยมีไปไปค่ะไปทุกคนเฮาเฮาสิกลับบัดนี้เฮายามแล้วล่ะคลิปนี้ก็จะจบเพียงส่ำนี้เนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮาในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปไปบ๊ายบายย่างซะละเบิ่งป้านี่